กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมครับผมวันนี้ผมอยู่ริมสระครับ ริมสระริมบ่อน้ำครับผม นะครับ อยู่ข้างหลังผมเป็น กอตะไคร้ครับ ผมปัก ไว้ปีที่แล้วครับ ผมผมปลูกไว้ปีที่แล้วเดี๋ยวผมจะมา เก็บครับ แล้วก็จะปักเพิ่มไปเลยครับ ริมสระน้ำครับผม ไปปักตะไคร้กันเลยครับ นี่ครับกอตะไคร้ผม ครับผมปลูกไว้ครับผมนี่ครับ ผมถอนเอา จากที่เดิมครับเอามาปักเพิ่มเติมครับ ริมขอบสระครับ ครับนี่ครับปลูกเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรอฝนตกใส่ครับผม นี่ครับ ฝนกำลังมาครับผมนี่ครับดำมาเลยครับ มืดมาเลยครับครับผม ครับ สวัสดีครับ